สวัสดีครับพบกับผมประพลว่องวัฒนพันธ์ในรายการอาหารแห่งชีวิต ที่จะนำสาระดีๆและความรู้ มาสู่ทุกท่าน วันนี้ผมอยากจะนำพี่น้องมาพูดคุยถึงเรื่องความรักที่มีต่อพระเจ้า พี่น้องครับโดยที่ความรัก ของเราอาจจะเป็นความรักที่อยู่ในมุมมองของมนุษย์ ในลักษณะเดียวกันความรักของพระเจ้าก็จะ เป็นความรักที่สูงกว่ามนุษย์อย่างแน่นอนเพราะว่าความรักของพระเจ้ากับความรักของมนุษย์ไม่สามารถเทียบกันได้ดังนั้นเราจะมาพูดถึงมุมมองของความรักที่เรามีต่อพระเจ้านะครับซึ่งเราเองอาจจะต้อง ยอมรับนะครับว่าเราอาจจะมีความรักในหลายๆสิ่ง เราอาจจะมีความรักกับบุคคลเราอาจจะมีความรัก กับสิ่งของเราอาจจะมีความรักกับสิ่ง มากมายในโลกนี้นะครับที่อยู่รอบข้างเรา อาจจะใกล้ชิดหรือว่าอาจจะไม่ได้ผูกพัน แล้วก็ใกล้ชิดเราเท่าไหร่แต่อย่างไรก็ตามความรักที่เราควรจะมีให้กับพระเจ้าน่าจะเป็นความรักที่ มากกว่าที่เราจะรักสิ่งของรักสิ่งต่างๆที่เป็นของโลกนี้ ความรักของเราที่มีต่อพระเจ้าเราจะต้องเข้ามาค้นในความรู้สึกของเราในหัวใจของเราว่า เรารักพระเจ้ากับเรารักสิ่งของบางสิ่ง เท่ากันไหม บางคน รักรถ เป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกันเขาก็รักพระเจ้าเหมือนกัน ดังนั้นเราต้องมาเทียบกันว่ารถที่เรารักกับพระเจ้า ที่เราเชื่อที่เรา นับถือ เป็นความรักที่เท่ากันหรือไม่ดังนั้นผมขอสรุปกับพี่น้องวันนี้ว่า ไม่เท่าเราจะต้องรักพระเจ้ามากกว่าที่เราจะรักรถเพราะว่ารถเป็นของโลกนี้เจ้าแห่งความนิรันดร์กาล ดังนั้นเราจะต้องเลือกเอาสิ่งที่เป็นนิรันดร์กาลมากกว่าสิ่งที่เป็นของโลกนี้ซึ่งวันหนึ่งมันจะต้องเสื่อมสลายไป แล้วก็อยากจะนำพี่น้องมา ดูในพระคำของพระเจ้านะครับดีบทที่เก้าสิบเอ็ดข้อที่สิบสี่ เพราะเขาผูกพันกับเราด้วยความรัก เราจะช่วยกู้เขา เราจะปกป้องเขาไว้เพราะเขารู้จักนามของเรา พี่น้องครับถ้าเราจัดลำดับ ให้ถูกต้อง คือให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่ง ให้มนุษย์คนรักครอบครัวเป็นที่สอง ให้สิ่งของเครื่องใช้เป็นที่สามแล้วก็รองลงมาหลายๆอย่างที่เรา อาจจะรัก แต่เราจะต้องจัดลำดับความรักให้ถูกต้องให้ได้ พระเจ้าเป็นที่หนึ่งของชีวิต เราจะต้องให้เกียรติยำเกรงพระเจ้า ให้ความรักความผูกพัน ที่เรามีทั้งหมดในชีวิตมอบให้กับพระเจ้า พระองค์จะทรงช่วยกู้เรา และพระองค์จะปกป้องเรา และพระองค์จะดูแลชีวิตของเราทั้งในปัจจุบันและอนาคตรักให้เป็นรักอย่างไร จัดลำดับให้ถูกแล้วพี่น้องจะได้รับการ ดูแลปกป้อง การยกชูและชีวิตของเราก็จะรู้ว่าอะไรสำคัญกว่าอะไรสำคัญรองอะไรไม่สำคัญ จัดลำดับออกมา ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องโอกาสนี้ขอให้ท่านมีกำลังในการดำเนินชีวิตต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ